สวัสดีจ้าทุกคน พบพ้อกันอีกครั้งนะจ้า ในเช้าวันฝนตก มื้อนี้ฝนตกปรอยๆ คือเก่าเลยจ้ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังฝนตก เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนเนาะ สิคิดอิหยังหลาย มันเป็นหน้าฝน มันก็ตกเป็นเรื่องปกติ เฮาก็อยู่ท่ามกลางฤดูกาล เฮาก็อย่าไปคิดอิหยังหลาย จิตใจให้สบายๆ บ่ต้องไปว่า อ้าย คือตกแท้ ก็เขาอยู่ในฤดูฝน หน้าที่ของเขาก็คือตกเนาะ หน้าที่ของเราก็ทำไปตามหน้าที่ของเฮา นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ด้านหลังนี่เป็นบรรยากาศของบ้านของดิฉันเองแหละค่ะ มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง อันนี้คือหยังเนี่ย อันนี้คือต้นม่อนไข่ ม่อนไข่จ้ะ ปลูกได้จักปี 2-3 ปีละ ยังบ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้ให้ผลอยู่นี่ กำลังรอ รอเขาอยู่ รอเขาอยู่นะคะ กินอร่อย กินแซ่บ โอ้ สูงแล้ว ใหญ่แล้ว รอแต่การเป็นหมาก หมากเท่านั้นนะ รอแต่การเป็นหน่วยเท่านั้นล่ะค่ะ ปลูกไว้ในบ้านเพื่อหยังติ เฮากินแล้ว เฮาก็เอามาปลูกเนาะ เอาเม็ดมันมาปลูก บ่ได้เฮ็ดยาก เอามาถิ่มไว้ แล้วก็ขึ้น แล้วขึ้นง่ายอยู่ แต่ว่าการเป็นผลน่ะ ลาวสิเป็นง่ายบ่เท่านั้นล่ะนะจ๊ะ คือกันนะคะ การรอคอย รอวันเวลา ขนาดต้นไม้ผลไม้ก็ต้องรอเวลา มิฉะนั้นแล้วเฮาเองก็คือกันนะคะ การทำงานของเฮาก็คือกัน การทำงานของเฮาก็ต้องรอ ต้องใช้คำว่ารอ ความอดทน รอ อันนี้แฮ่งจักเท่าใดปีจั่งสิได้ผลิตผลเนาะ ในขณะที่เฮาเฮ็ดคือกัน เฮาเป็นคนทำงานให้คุณมากจั่งซี้คือกัน เฮาก็ต้องมีการคำว่ารอ ต้องใจเย็นๆ เป็นไปตามฤดูกาล เป็นไปตามวันเวลา ถึงเวลาอันสมควรเฮาก็สิได้ ถึงเวลาอันเหมาะสมเฮาก็จั่งสิได้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ด หรือว่าการเจริญเติบโตก็ต้องเจริญเติบโตเต็มที่ เฮาก็คือกัน คันเฮาถึงจุดที่เจริญเติบโตเต็มที่ ทำเต็มที่ มันก็จะได้ผลออกมาคือกันนะจ๊ะ ฝากทุกคนไว้นะจ๊ะ ให้ทุกคนมีความตั้งใจจริงนะคะ รอวันออกดอกออกผลคือกันกับต้นม่อนไข่ของเฮานี่แหละจ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย อยากฝากพี่ฝากน้อง อยากจะฝากเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ เฮ็ดด้วยใจเย็นๆ จ้า ใจเย็นๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำคลิปยาวเด้อจ้า เฮ็ดคลิปยาวไปเรื่อยๆ คือคลิป 3 นาทีนะจ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะคะ ลงทุกวันนะจ๊ะ อย่างน้อยวันละคลิป สองคลิปจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าทุกคน บ๊ายบาย